สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกสอบถามมาว่าจะทำขีดโค้งๆตรงช่วงนี้นะครับสองข้างนี้จะทำยังไงครับ ลองดูวิธีนะครับ มันมีหลายวิธีแต่วิธีหนึ่งนะครับ ให้เราหดหดตัวเส้นเข้ามานะครับ ที่ต้องการทำเป็นเส้นนะครับ จากนั้นให้เราใช้เครื่องมือ Shape Tool นะครับ แล้วก็มาดูที่ Property ของเส้นนะครับ ครับพอเรากดของตัว ตัวนี้เราเราจะมาดึงโหนดเข้ามานะครับ เข้ามาที่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ดึงตัวโหนดนี้เข้ามาตำแหน่งนี้ คือเขาจะเป็นรูปแบบนี้เราก็ไม่เป็นไรครับ เรามาปรับที่ตรงนี้อีกทีเห็นไหมครับ มันก็จะได้มันก็จะได้เส้นตรงขอบตรงนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ copy ตัวมันขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ กดบวกที่คีย์บอร์ด จากนั้นใช้เครื่องมือ Shape Tool ดึงขึ้นมาอีกข้างหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเส้นที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะโค้งตามวงกลมสวยงาม เราก็มาเพิ่มขนาดใส่ขึ้นนะครับ ให้ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ สอง point มันก็จะโค้งตามต้องการ ทีนี้เราต้องถ้าเราต้องการให้หัวหัวมุมของเขาเป็นเป็นมุมโค้งด้วย เราก็แค่ปรับกด เอฟ สิบสอง กดหัวแคปให้โค้ง โอเคนะครับ หัวแคปเขาก็จะโค้งนะหัวแคปจะโค้งนิดหนึ่ง เส้นก็จะสวยนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่งในการทำนะครับ ก็คือเราใช้วิธีตัดโหนดเอานะครับ แต่ดึงเส้นแบบนั้นก็ง่ายกว่านะครับ แล้วเราก็คลิกขวา convert to curve นะครับ จากนั้นผมก็บวกโหนดเพิ่มเข้าไป จากนั้นผมจับสองโหนดไว้สองโหนดล่างไว้ แยกโหนดออกจากกัน สองโหนดไว้ แล้วแยกโหนดออกจากกัน แล้วกด Ctrl K นะครับ หรือเบรกพอเบรกแล้วเราลบเส้นข้างบนกับเส้นข้างล่างทิ้ง เราก็จะได้มุมโค้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขยายความใหญ่ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ ลองทำกันดูครับ